สวัสดีครับ กลับมาเจอกันในช่องแป๋งเคลียร์บอลนะครับ วันนี้ผมจะพาย้อนกลับไปสักเล็กน้อยครับในวันที่ 15 พฤษภาคมปี 2025 ที่ผ่านมาศาลมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในทันที และมันคือคำตัดสินที่ทำให้ทั้งวงการฟุตบอลบราซิลสั่นสะเทือน เพราะว่าคนที่ถูกสั่งให้พ้นจากตำแหน่งเนี่ยมันไม่ใช่ใครอื่นเลยครับ เขาคือเอดนัลโด โรดริเกส ประธานสมาคมฟุตบอลบราซิลหรือว่า cbf องค์กรที่มีอำนาจสูงสุดในวงการฟุตบอลของประเทศบราซิล โดยที่ข่าวเนี่ยครับมันไม่ได้สั่นสะเทือนแค่ในประเทศบราซิลนะครับแต่มันยังทำให้สื่อต่างประเทศเนี่ยหันมาจับตามองกันทั่วหน้าเลย เพราะว่าคำตัดสินในครั้งเนี่ยครับมันเกิดขึ้นเพียงแค่ไม่กี่วัน หลังจากที่ตัวเขาได้ประกาศแต่งตั้งคาร์โล อันเชล็อตติให้มาคุมทีมชาติบราซิลแบบเต็มตัว ซึ่งมันก็เหมือนกับเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าฟุตบอลกับการเมือง หรือแม้แต่กฎหมาย มันแทบจะแยกจากกันไม่ออกเลยครับและเหตุผลอะไรล่ะครับที่มันทำให้ศาลต้องสั่งปลดประธานสมาคมฟุตบอลคนนี้ออกจากตำแหน่งกลางคันด้วย และเรื่องเนี้ยครับมันได้ส่งผลอะไรบ้างต่ออนาคตในวงการฟุตบอลบราซิล ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับเหมือนเดิมเลยนะยังไงช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับและเราไปรับฟังกันได้เลยครับผม คือถ้าเราอยากจะทำความเข้าใจอะครับว่าทำไมคดีเนี่ยมันถึงสั่นสะเทือนไปทั้งประเทศเลย เราต้องมารู้จักผู้ชายที่ชื่อว่าเอ็ดนัลโด โรดริเกสกันก่อนครับโดยที่เอ็ดนัลโดเนี่ยเขาเกิดที่รัฐบาเยีย ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในแหล่งที่ได้สร้างนักฟุตบอลที่มีชื่อเสียงของบราซิลขึ้นมามากมายหลายต่อหลายคน โดยที่ชื่อที่พวกเราคุ้นเคยกันเนี่ยครับมันก็จะเป็นฮอค ดานี่ อัลเวส แต่ถ้าเราย้อนไปไกลนิดนึงอะครับก็จะเป็นเบเบโตศูนย์หน้าตำนานทีมชาติบราซิล และสำหรับเอ็ดนัลโด โรดริเกสเนี่ยเขาไม่ได้มาจากตระกูลการเมืองใหญ่ แต่เขาเริ่มต้นจากการทำงานด้านบริหารในวงการฟุตบอลท้องถิ่น ก่อนจะค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาทีละขั้น จนในที่สุดเขาก็ได้ขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในสมาคมฟุตบอลระดับภูมิภาคในช่วงปี 2021 ถึง 2022 เขาได้ก้าวเข้ามามีบทบาทในสมาคมฟุตบอลบราซิลแบบจริงจังครับ โดยที่ในตอนแรกเนี่ยครับเขาถูกวางให้ทำหน้าที่ประธานรักษาการไปก่อน หลังจากที่สมาคมเจอวิกฤตผู้นำหลายครั้ง แต่พอเข้าถึงปี 2022 เขาได้รับการเลือกตั้งให้ขึ้นมาเป็นประธานสมาคมฟุตบอลบราซิล และถือว่าเป็นคนแรกด้วยนะครับที่มาจากเชื้อสายผิวสี โดยที่คำว่าผิวสีตรงเนี้ยครับผมอาจจะต้องพูดเพิ่มเติมเล็กน้อยเนาะเพื่อความเข้าใจกันสำหรับประเทศบราซิลเนี่ยครับโอเคพวกเขาอาจจะเป็น ประเทศที่มีประชากรผิวสีและผิวผสมกันอยู่แล้วครับแต่ว่าไอโครงสร้างอำนาจของวงการฟุตบอลเนี่ยโดยเฉพาะตำแหน่งประธาน cbf มันกลับถูกผูกขาดโดยชนชั้นนำที่เป็นคนผิวขาวหรือว่าที่มีเชื้อสายยุโรปมาโดยตลอดจนกระทั่งเอดนัลโด โรดริเกสที่มีเชื้อสายแอฟริกันบราซิเลียนเนี่ยครับเขาได้เข้ามารับตำแหน่งมันก็เลยทำให้เขาได้รับการพูดถึงว่าเป็นประธานผิวสีคนแรกของสมาคมฟุตบอลบราซิลและตลอดช่วงเวลาที่เขาดำรงตำแหน่งเอ็ดนัลโดมีการพยายามผลักดันทำให้วงการฟุตบอลบราซิลเนี่ยครับมีแผนการพัฒนาฟุตบอลในระยะยาวทั้งเรื่องของลีกอาชีพฟุตบอลหญิงหรือแม้แต่การพัฒนาทีมชาติและไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยนั่นก็คือเขาเป็นคนเซ็นสัญญากับคาร์โล อันเชล็อตติให้กลายมาเป็นเฮดโค้ชทีมชาติบราซิลแบบเต็มตัวในปี 2025 ซึ่งแน่นอนครับว่าการมาของอันเช่เนี่ยมันทำให้แฟนบอลบราซิลทั้งประเทศตื่นเต้นกันหมดเลยพูดง่ายๆก็คือภาพลักษณ์ของเอ็ดนัลโดเนี่ยครับมันไม่ใช่เป็นเพียงแค่ผู้บริหารแต่เขาเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงของวงการฟุตบอลบราซิล ดังนั้นคำตัดสินของศาลที่สั่งให้เขาหยุดปฏิบัติหน้าที่ในทันทีเนี่ยครับมันจึงกลายเป็นแรงสั่นสะเทือนที่มากกว่าปกติและเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นนะครับว่าทำไมการปลดประธานสมาคมฟุตบอลบราซิลมันถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องเนี้ครับเราต้องมาย้อนดูกันว่า CBF จริงๆแล้วเนี่ยเขามีบทบาทสำคัญมากแค่ไหน โดยที่ CBF เนี่ยครับได้ก่อตั้งขึ้นในปี 1914 นับรวมแล้วก็เกิน 100 ปีแล้วครับ เป็นองค์กรที่ดูแลทุกอย่างเกี่ยวกับฟุตบอลในประเทศบราซิล ตั้งแต่การจัดตั้งลีกอาชีพ การพัฒนาฟุตบอลเยาวชน ฟุตบอลหญิง การออกกฎกำหนดกติกา และก็รวมไปถึงการดูแลทีมชาติในทุกรุ่นทุกระดับเลย เรียกได้ว่าถ้าไม่มี CBF อะครับ ฟุตบอลบราซิลก็แทบจะเดินหน้าไม่ได้เลย และสิ่งที่มันทำให้ CBF เขามีอิทธิพลสูงมาก มันไม่ใช่แค่เพราะว่าบราซิลเป็นแชมป์โลก 5 สมัยนะครับ แต่เป็นเพราะว่าสมาคมเนี่ยเป็นคนเจรจาสัญญาลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด และยังเป็นผู้ควบคุมเม็ดเงินมหาศาลที่หมุนเวียนอยู่ในระบบฟุตบอล ทั้งจากสปอนเซอร์ จากสื่อ และก็รวมถึงจากรายได้ทีมชาติ และ CBF เนี่ยครับก็ยังมีอำนาจต่อรองที่สูงมากๆในระดับทวีปและก็ระดับโลก ทั้งกับ conmebol ที่ดูแลฟุตบอลอเมริกาใต้ และกับฟีฟ่าที่เป็นคนดูแลฟุตบอลระดับโลก เพราะว่าบราซิลเนี่ยครับถือว่าเป็นชาติชั้นนำของวงการฟุตบอล ดังนั้นทุกการตัดสินใจของ CBF เนี่ยมันจึงส่งผลกระทบต่อเวทีฟุตบอลโลกเสมอ และอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ศาลเขาต้องตัดสินสั่งให้เอดนัลโด โรดริเกสต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยล่ะครับคำตอบมันก็อยู่ที่การเลือกตั้งภายในสมาคมฟุตบอลบราซิลเนี่ยแหละครับ คือย้อนกลับไปในตอนที่เอ็ดนาลโดเขาได้ขึ้นมาดำรงตำแหน่งอย่างเป็นทางการเนี่ย กระบวนการเลือกตั้งมันก็ถูกตั้งคำถามตั้งแต่ตอนแรกเลย เพราะว่ามันมีเสียงวิจารณ์ครับว่าการขึ้นมาของเขาเนี่ยมันไม่โปร่งใสมากพอ มีหลายฝ่ายได้ไปยื่นฟ้องต่อศาลว่าเอกสารการรับรองการเลือกตั้งของเขามันมีปัญหา และหลักฐานที่สำคัญที่ศาลได้หยิบยกขึ้นมา มันก็คือการปลอมแปลงลายเซ็นของอดีตประธานสมาคม ที่ใช้ยืนยันความถูกต้องของเอกสาร บางลายเซ็นเนี่ยครับมันถูกเซ็นโดยบุคคลที่ไม่อยู่ในสภาพจิตใจที่สมบูรณ์พอที่จะทำได้ด้วยตัวเอง ซึ่งมันก็คือลายเซ็นของอดีตประธานสมาคมฟุตบอลบราซิล โจเซ่มาเรียมาริน โดยที่ในตอนนั้นครับเขาอายุได้ 91 ปี 92 ปีแล้วอ่ะ แถมยังเป็นโรคความจำเสื่อมด้วย โดยตามกฎหมายแล้วอะครับเขาถือว่าเป็นคนที่อยู่ในสภาพที่ไร้ความสามารถทางกฎหมาย ซึ่งมันก็ได้กลายมาเป็นจุดอ่อนที่หนักที่สุดในคดีนี้ แต่ว่าความจริงเนี่ยครับเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่เขาได้เจอเรื่องราวแบบนี้ เพราะว่าในปี 2023 เอ็ดนาลโดเขาเคยถูกศาลสั่งให้พ้นจากตำแหน่งมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ว่าต่อมาครับศาลสูงสุดของบราซิลก็มีคำสั่งกลับทำให้เขาได้กลับเข้ามานั่งเก้าอี้ประธานสมาคมอีกครั้งหนึ่งในปี 2024 แต่ว่าพอมาถึงในปี 2025 ครับศาลในริโอเดจาเนโรก็กลับมาตัดสินซ้ำอีกครั้ง ว่าเอกสารการเลือกตั้งมันไม่ชอบด้วยกฎหมาย และก็มีคำสั่งให้เขาพ้นจากตำแหน่งประธาน CBF พร้อมกับคณะกรรมการทั้งชุด และหลังจากที่ศาลได้มีคำสั่งให้เอ็ดนาลโด โรดริเกสหยุดปฏิบัติหน้าที่ ผลกระทบระยะสั้นมันก็เกิดขึ้นในทันทีเลยครับ เรื่องแรกเนี่ยครับมันก็คือเรื่องของทีมชาติบราซิล ที่เพิ่งจะทำการประกาศตั้งคาร์โล อันเชล็อตติให้เข้ามาคุมทีมแบบเต็มตัว สัญญาและแผนงานที่มันได้ถูกวางเอาไว้ มันได้ถูกตั้งคำถามขึ้นมาทันทีเลยว่าใครจะเป็นคนรับรองดูแลต่อ ถ้าไม่มีประธานสมาคมฟุตบอลบราซิลที่มีอำนาจแบบเต็มตัวแล้ว การเจรจาและการบริหารทีมชาติอาจจะต้องชะงักลงกลางคันหรือเปล่า เรื่องที่ 2 มันก็คือโครงสร้างการบริหารในสมาคมฟุตบอลบราซิล หรือว่า cbf นั่นเอง เพราะว่าศาลเนี่ยครับเขาไม่ได้มีการสั่งปลดแค่เอ็ดนาลโดแค่คนเดียว แต่ยังสั่งให้คณะกรรมการทั้งชุดหยุดปฏิบัติหน้าที่ในทันทีด้วย มันเลยทำให้ cbf เนี่ยครับต้องรีบแต่งตั้งประธานรักษาการชั่วคราวให้เข้ามาดูแล ซึ่งก็คือเฟอร์นันโดซานีอย่างน้อยแล้วอะครับก็เพื่อให้สมาคมฟุตบอลบราซิลยังคงสามารถเดินหน้าต่อไปได้ เรื่องที่ 3 ตลาดนักเตะและภาพรวมลีกภายในประเทศ มันก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน เพราะว่า cbf มีหน้าที่ดูแลกำกับลีกอาชีพ และเมื่อผู้บริหารสูงสุดหมดอำนาจลงแบบกระทันหัน สโมสรต่างๆก็เริ่มกังวลแล้วล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎระเบียบใหม่ การอนุมัติเรื่องต่างๆ หรือแม้แต่เรื่องของการเดินเอกสารการย้ายทีม หรือแม้แต่การลงทะเบียนนักเตะ มันจะมีความล่าช้าเกิดขึ้นหรือไม่ ส่วนผลกระทบในระยะยาวครับ มันก็มีเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพลักษณ์ของฟุตบอลบราซิลในสายตาโลก ที่สมาคมฟุตบอลบราซิลเนี่ยเขาถูกมองว่าทำไมพวกเขาถึงมีปัญหาภายในเกิดขึ้นบ่อยมากๆ จนมันก็ได้ถูกโยงเข้ากับการเมืองครับว่าฟุตบอลบราซิลเนี่ยไม่เคยอยู่นอกเหนือการเมืองและก็กฎหมายเลย ดังนั้นการเข้ามาแทรกแซงของรัฐ หรือแม้แต่การเข้ามามีบทบาทของศาลมันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่เราได้เห็นบ่อยขึ้นในอนาคต และมันก็ทำให้ทางฟีฟ่าได้เข้ามาจับตามองถึงสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดเหมือนกัน แต่ว่าทางฟีฟ่าเองอะครับพวกเขาก็ไม่ได้ขาวสะอาดนะครับ เพราะว่าอย่างในปี 2015 มันก็มีเรื่องราวของฟีฟ่า scandal ซึ่งก็คือเรื่องราวของเซป แบลตเตอร์ประธานฟีฟ่าและก็รวมถึงมิเชล พลาตินีอดีตประธานยูฟ่าที่ทั้งคู่ก็ถูกศาลและคณะกรรมการจริยธรรมฟีฟ่าสั่งแบนยาวจากวงการฟุตบอล หลังจากที่พบการทุจริตและคอร์รัปชันมหาศาล มันเลยทำให้ภาพลักษณ์ของฟีฟ่าในตอนนั้นนะครับมันเสียหายอย่างหนักเลย แต่ว่าเรื่องของเอดนัลโด โรดริเกสเนี่ยครับหลังจากที่ศาลมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วคำถามมันก็คือคนบราซิลเขามองเรื่องนี้กันยังไง ในโลกโซเชียลมีเดียของบราซิลเนี่ยหลายคนก็มองว่าคำตัดสินในครั้งเนี่ยครับมันสะท้อนถึงปัญหาเรื้อรังในสมาคมฟุตบอลที่แฟนบอลก็ไม่เคยไว้วางใจมานานมากแล้ว แฟนบอลจำนวนไม่น้อยเลยครับได้ออกมาบอกว่า cbf เขาไม่เคยโปร่งใสเลย และมันก็คือสัญญาณบ่งบอกว่าสมาคมฟุตบอลบราซิลมันถึงเวลาที่ต้องมีการปฏิรูปจริง ๆ แล้ว แต่ว่าบางส่วนครับก็มีความกังวลว่าการปลดผู้นำออกกลางคันแบบเนี่ยมันอาจจะทำให้ทีมชาตินั้นขาดเสถียรภาพ โดยเฉพาะในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่ทีมกำลังเริ่มต้นกับโค้ชคนใหม่อย่างคาร์โล อันเชล็อตติ และสื่อใหญ่หลาย ๆ เจ้าในบราซิลครับ อย่างเช่นโกโบเอสปอเต้และก็รวมถึงโฟยาเดซาเปาโล พวกเขาก็ได้รายงานว่าคำตัดสินในครั้งเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ในประเทศ เพราะว่าฟุตบอลนั้นถือเป็นวัฒนธรรมหลักของบราซิล และถ้าสมาคมฟุตบอลมันยังมีปัญหาในเรื่องความโปร่งใส มันอาจจะทำให้แฟนบอลและก็รวมถึงสปอนเซอร์ต่างๆนะครับหมดศรัทธาไปเรื่อยๆ และถ้ามันเป็นแบบนี้ต่อไป วงการฟุตบอลในประเทศบราซิล มันจะล้มละลาย ดังนั้นครับสิ่งนี้มันเห็นได้ชัดเลยว่าแฟนบอลและก็รวมถึงสื่อต่างๆเนี่ยต่างรู้สึกเหมือนกันเลยว่า มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่การปลดคนคนหนึ่งออกจากตำแหน่ง แต่มันคือภาพสะท้อนของปัญหาเชิงโครงสร้างในฟุตบอลบราซิลที่ได้สั่งสมมานาน และจากเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยครับเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าคำตัดสินของศาลที่บราซิล ที่มีการสั่งให้เอ็ดนัลโด โรดริเกสหยุดปฏิบัติหน้าที่ประธานสมาคมฟุตบอล มันจึงไม่ใช่แค่ข่าวการเมืองกีฬาภายในประเทศ แต่ว่ามันคือสัญญาณที่ได้สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางในเชิงโครงสร้างของฟุตบอลทั้งระบบสำหรับฟุตบอลบราซิลอะครับมันอาจจะเต็มไปด้วยนักเตะระดับตำนาน และก็รวมถึงความสำเร็จมากมายในสนาม แต่ว่าถ้าสุดท้ายแล้วอะครับองค์กรที่ดูแลอยู่เบื้องหลัง มันยังคงมีปัญหาในเรื่องความโปร่งใสและความไม่ชอบธรรมไม่ว่าทีมชาติมันจะเก่งมากแค่ไหนก็ตามครับ สุดท้ายมันก็จะหนีไม่พ้นผลกระทบที่มาจากการบริหารงานที่ไม่มีความมั่นคง ซึ่งตัวอย่างที่ชัดเจนก็ไม่ต้องย้อนไปไกลเลยครับ ฟอร์มของทีมชาติบราซิลในปี 2024-2025 ที่ผ่านมามันแย่มากๆและเหตุการณ์เนี่ยครับมันก็ยิ่งทำให้เราเห็นได้ชัดเลยว่าฟุตบอลไม่เคยแยกออกจากการเมืองกฎหมายหรือแม้แต่ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเลยไม่ว่าจะเป็นฟีฟ่ายูฟ่าหรือแม้แต่สมาคมฟุตบอลบราซิลเองก็ตามและคำถามสุดท้ายที่ผมจะทิ้งเอาไว้นะครับมันก็คือการเปลี่ยนแปลงในครั้งเนี่ยมันจะนำไปสู่การปฏิรูปจริงๆหรือว่าเป็นเพียงแค่การเปลี่ยนตัวผู้นำเท่านั้นอนาคตของทีมชาติบราซิลที่อุตส่าห์ไปดึงตัวคาร์โล อันเชล็อตติเข้ามาคุมทีมได้มันจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนดังนั้นเราจะเห็นได้ชัดแล้วครับว่าการที่ศาลเขาสามารถสั่งให้ผู้นำหยุดปฏิบัติหน้าที่ได้มันก็สามารถสร้างความสั่นสะเทือนได้ทั้งระบบในทันทีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองหรือว่าเรื่องของฟุตบอลก็ตามโดยที่เรื่องนี้ครับมันเป็นบทเรียนที่ชัดเจนเลยว่าความโปร่งใสและความชอบธรรมของผู้นำมันคือสิ่งที่สำคัญมากที่สุดหากขาดสิ่งนี้ไปนะครับต่อให้จะเป็นระบบที่ยิ่งใหญ่มากแค่ไหนก็ตามมันก็พร้อมที่จะพังลงได้เสมอ ซึ่งก็นั่นแหละครับจากผลงานที่ตกลงของทีมชาติบราซิลในช่วงหลังเนี่ยเราก็ต้องยอมรับครับว่าส่วนหนึ่งมันก็เป็นเพราะมาจากผลพวงจากเรื่องนี้เนี่ยแหละเพราะว่าถ้าโครงสร้างการบริหารมันยังไม่มีความมั่นคงเนี่ยครับผู้นำก็มีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวศาลก็สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เดี๋ยวศาลก็สั่งให้กลับมาทำงานได้และเดี๋ยวศาลก็มาสั่งให้พ้นจากตำแหน่งอีกมันก็เลยเกิดเป็นความไม่แน่นอนนะครับมันก็เลยเกิดเป็นความไม่มีเสถียรภาพต่อให้มีนักเตะพรสวรรค์มากมายหลายต่อหลายคนหรือว่ามีโค้ชที่เก่งกาจมากมายแค่ไหนก็ตามมันก็ยากแหละครับที่จะสามารถกลับมายิ่งใหญ่ได้เหมือนเดิมดังนั้นมันก็น่าสนใจนะครับว่าฟุตบอลโลกในปีหน้าเนี่ยครับบราซิลจะสามารถกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ได้จริงๆหรือเปล่าหรือว่าพวกเขาต้องกลับไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ทั้งหมดเลยตั้งแต่การสร้างองค์กรที่แข็งแรงที่นอกสนามก่อนที่พวกเขาจะมาคาดหวังถึงชัยชนะในสนามกันก็จะประมาณนี้นะครับมีใครเป็นแฟนบอลบราซิลบ้างก็อยากจะรู้นะครับว่าคาดหวังยังไงบ้างกับการคุมทีมภายใต้ของเฮดโค้ชอย่างคาร์โล อันเชล็อตติคิดว่าฟุตบอลโลกในปี 2026 นะครับจะสามารถกลับมาคว้าแชมป์ได้หรือเปล่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับและก่อนจะจากกันไปนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจกันให้เหมือนเดิมนะครับและเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ